สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังข้าวโอ๊ตทานกันค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ธัญพืชใส่ไปเยอะตามที่ต้องการเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมนะคะ และในแก้วนี้นะคะก็จะเป็นยีสต์ที่เราแช่น้ำอุ่นไว้แล้วนะคะ กับน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ส่วนถ้าใครอยากจะลดความหวานก็ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ ใส่ไปแค่1ช้อนชานิดหน่อยเองค่ะ นี่ค่ะ และส่วนผสมเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าของแห้งนะคะ ทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ ค่อยๆคนเข้านะคะ ให้ทุกอย่างคลุกให้เข้ากันหมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ยีสต์ที่แช่น้ำลงไปนะคะ ตรงนี้ก็ค่อยเทได้เลยค่ะ เราจะแบ่งครึ่งนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ ผสมแป้งกับของเหลวนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใส่หมดไปแล้ว แป้งใครแข็งเกินสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะคะ หรือว่าถ้าเหลวเกินไปก็สามารถเพิ่มข้าวโอ๊ตหรือว่าเพิ่มแป้งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ในส่วนของธัญพืชก็ใครชอบทานอะไรก็ใส่อย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็คนให้เข้ากัน อันนี้จะแป้งจะแข็งไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปให้เหลวกว่านี้หน่อยนะคะ ค่อยๆเติมไปค่ะทีละหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ให้ได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องนวดมากเท่าไหร่ค่ะ ก็คนๆนวดในโถนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำพลาสติกมาแรปนะคะ แล้วก็จะแรปแล้วก็ปิดทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงให้ขึ้นฟูนะคะ ให้เป็น 2 เท่าตัวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ถ้าใครมีเวลาก็ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะโรยแป้งลงบนโต๊ะนะคะ เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะนำแป้งลงมานวดนะคะ นวดสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ไล่อากาศที่อยู่ในตัวแป้งออกนะคะ นี่ค่ะ แป้งนี้ถ้าเรายิ่งพักไว้นานยิ่งฟูมากก็จะทำให้ขนมปังของเราเนื้อยิ่งสวยนะคะ แต่อันนี้เราก็ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงพอละค่ะ นี่นะคะ ก็นวดวิธีนวดเราพับเข้าหากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นนะคะ ค่อยๆนวด อันนี้นวดแค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึง 5 นาทีค่ะ แค่ไล่อากาศมันออกนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ก้อนนะคะ เพราะว่า พิมพ์ของเราอันเล็กค่ะ ตอนนี้เราก็จะทิ้งแป้งไว้อีก5นาทีนะคะ เราก็เอาข้าวโอ๊ตโรยค่ะ แล้วก็เอาแป้งกลิ้งไปข้างบนข้าวโอ๊ตนะคะ ให้ติดผิวนะคะ ตอนนี้ใครจะใส่งาใส่อะไรโรยข้างหน้าก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พิมพ์ของเรานะคะ แรปพลาสติกทิ้งไว้ค่ะ อันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ ให้มันฟูขึ้นมานะคะ อีกเท่าตัวค่ะ แล้วแต่เวลาเลยค่ะ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปอบค่ะ วันนี้อบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ ใช้เวลาในการอบ ประมาณ 45 นาทีนะคะ ก็จะได้ texture แบบนี้ค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ สวยงามค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ขนมปังฟาร์มเฮาส์ไม่มีส่งนะคะ เราเลยต้องทำทานเองค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เป็นขนมปังข้าวโอ๊ตค่ะ นี่ค่ะ เนื้อนุ่มนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ หอมอร่อยค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลลงไปได้เลยนะคะ ส่วนตัวเราก็พยายามจะลดความหวานลงนะคะ นี่ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จากกันไปก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ